Abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo tassa
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato กราบสอง กราบสาม อ้าว สิยนต์ยกเทียนแพลูก จับข้างล่าง จับข้างล่าง สองคนเลย เอาทั้งหมดประนมมือเหมือนเราได้ถวายเองลูก มองด้านหน้าด้วยนะ ถอยหลังเตรียมตัวกราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ทั้งหมดอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa
Arahato sammā
saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Yanti. Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Tasmā sīlaṃ ทะเย
ทั้งหมดคุกเข่า กราบสอง กราบสาม
เจ้าคณะตำบลบางช้างที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางปราณีแก้วตาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองจินดาวัฒนาบุญรอดอนุสรณ์เข้ามารับการสอนธรรมศึกษาที่วัดปีดารามแห่งนี้มาโดยตลอด โอกาสนี้จึงได้นำนักเรียนเข้ารับการอบรมธรรมศึกษาก่อนสอบในโครงการ โอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบอาราธนาเจ้าคณะตำบลบางช้าง เจ้าอาวาสวัดปีดาราม ได้โปรดเมตตาเป็นประธาน กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการค่ายธรรมะ ค่ายอบรมธรรมศึกษาอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูง
เจริญพรท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียน สวัสดีครับนักเรียนที่เข้ารับการอบรมทุกคนในเบื้องต้นก็ขออนุโมทนา ที่นักเรียนรับไปแล้วเนี่ยถ้าเรามีศีลห้าเนี่ย แค่ห้าข้อเองเนี่ย ต่อสัตว์ทั้งหลาย จิตใจบริสุทธิ์ของตนเองคือมีความรู้ก็จริงนะแต่ว่า ไม่ได้ใช้ความรู้นั้นให้ก่อเกิดแต่ความสามัคคีในสังคมเอามาใช้เอามาพูดทำให้สังคมแตกแยกอันนี้อันตรายนะเพราะฉะนั้นมีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเราเรียนธรรมะแล้วเราก็นำไปปฏิบัติด้วยว่าเราจะเป็นเด็กดีเป็นผู้สามัคคีกันก็ไม่ควรพูด ไม่ควรพูด พูดเรื่องที่ควรพูดมันมีเยอะเราก็พูดเรื่องอื่นที่มันเป็นดีๆแต่เรื่องนี้ต้องไม่ต้องควรพูดถ้าพูดไปแล้วมันหนึ่งแก้ไขไม่ได้สองสังคมแตกแยกเราก็เว้นไว้มาฟังพระมา ทำบุญไม่มาหรอกแต่เพื่อนชวนบอกว่าไป ดื่มกระท่อมกันอะไรเงี้ยหรือว่าไปเสพยากันเนี่ยชอบไปได้นะเด็กวัยรุ่น เนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจของคนเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนน้ำที่ตกจากหน้าผา คือมันจะไหลลงต่ำตลอดมันไม่ไหลขึ้นบนหรอกนะน้ำตกหน้าผานะ เช่นเดียวกับจิตมนุษย์เนี่ยจิตคนเนี่ยจะไหลลงต่ำตลอดถ้าไม่มีการฝึก ธรรมะให้มีขันติความอดทนหรือว่ามีปัญญารอบรู้ ถึงพิษภัยต่างๆเนี่ย มันก็จะมีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาคิดไตร่ตรองหาเหตุและผล ปฏิบัติตนให้ตั้งอยู่ในคุณความดีโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
เป็นผู้อุปการะเรื่องของ กิจกรรมทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเด็กๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆจะต้องเรียนรู้เรื่องของศีล เรื่องของการพูดนะครับ ชัดเจนมากนะครับเด็กๆก็ให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทีนี้ หลักทีนี้ก็พระอาจารย์ก็จะชี้แจง นะครับอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครอยู่ห้องไหนใครอยู่ห้องไหนนะครับ ถึงชัยวีนะถึงชัยวีนะไม่เกี่ยวกับที่เรียนแล้วลูกอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะไม่เกี่ยวกับที่เรียนแล้ว อันนี้คือห้องสองนะรวมถึง นะครับ อาชีรวิทย์โรงเรียนบ้านตากแดดยกมือ ห้องสองคือแถวนี้ด้วยนะแถวนี้เป็นห้องสองนะลูกจำไว้นะเอาไหนห้องสองยกมือให้พระอาจารย์ดูไหนใครเป็นห้องสองยกมือยกมือใครไม่ยกแสดงว่าจะคะแนนขาดนะครับ ห้องสองนะต่อไปห้อง
ด้วย ใช้คำพูดที่ ละลาบละล้วงคนอื่นในด้านเพศผิดไหมลูก ผิดนี้ก็ถือว่าผิดในเรื่องของความรักความใคร่เหมือนกัน เราก็ทำผิดทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวกับเพศด้วยเช่นอะไรลูก
เอาดีแล้วโอเคครับ ที่มะเขือเปอแปะในการเลือกคำตอบ ตายแล้ว30ข้อ อ่ากี่ข้อแล้วครับ ข้อไหนแล้ว
สมชาย บุญวิ ยานี
โอ้โหพ่อคุณ
เดิมเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการรบ อีกพวกนึงเรียกอริยกะพวกนี้เก่ง แล้วก็พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนในกับส่วนนอก ส่วนในเนี่ยเขาจะเรียกว่า มัชฌิมประเทศ ส่วนนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่า ปัจจันตประเทศนะครับวรรณพราหมณ์เนี่ยเขาจะถือว่าตนเองเนี่ยเป็นชนชั้นสูง นะครับ ส่วนวรรณแพทย์เนี่ย ก็จะเป็นพวกพ่อค้าทำเกษตรอะไรพวกนี้เขาจะถือตนว่าตนเองเนี่ยเป็นชนชั้นกลาง แล้วก็วรรณศูทรเพื่อนวางกระเบื้องแผ่นไหนให้วางแผ่นนั้น ครับ ให้ตรงนะ ลูกใครมือตกตั้งใจนะ บูชาข้าวพระพุทธตามพระอาจารย์อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง อ้าวพร้อมกัน 1 2 3 โอ้ เทียนจะไหม้หมดแล้ว เร็วๆสิ หมดแล้ว อาจารย์นั่งก่อน พระอาจารย์นั่งก่อนนี้เด็กๆมีอะไรมาให้ด้วย โอ้ดูน่ากินมากเลยอ่ะ ดูน่ากินมากเลยเค้กนั่งข้างหน้าก่อนลูกว่าหลังนี้มาเลี้ยงเด็กๆในวันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็อยากให้เด็กๆได้แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณนะครับที่อาจารย์ท่านก็ได้สอนพวกเรามา สอนจริงจังเลยคือ2 ปีนี้คือของความกตัญญูกตเวที ในวันเกิดของท่านทั้งหมดพนมมือ นะครับ เค้กวางก่อนลูกวางก่อน ทั้งหมดเตรียมตัว คุกเข่าคุกเข่าโทษทีคุกเข่า กราบพร้อมกันเตรียมตัวนะ พร้อมกันนะอัญชลีวันทาภิวาทนะ1 2 3 เพราะเราเหมือนได้ถวายท่านเอง อาจารย์หยิบเฉพาะพวงมาลัย เอาละ สาธุสาธุนั่งลงเตรียมตัวกราบ กราบ กราบ กราบ
วันเกิดครับแล้วร่างกายแข็งแรงดีด้วยครับตลอดทุกวันนี้นะครับ
สาธุ มีใครอีกไหมครับมีใครอีกไหมมีใครอยากจะพูดอะไรกับพระอาจารย์ไหมลูก
ขอให้พระอาจารย์มีความสุขมากๆค่ะ
หมดยังลูก หมดแล้ว เอาละโอเค
อาจารย์ต่างๆทุกรูป มีพระอาจารย์วิทยากรพิเศษมาด้วยก็ ให้พวกเราตั้งใจเรียน คนที่ตอนเรียนไม่ตั้งใจ
มีแค่บริเวณนี้ลูก อะไรให้คือรับทีปกติจะต้องมีอยู่ อาจจะเริ่ม ครับ อ้าวขอบคุณครับด้วย เหลือกี่ขวดเหลือกี่ขวด น้ำแข็งเหลือเยอะเลยอ่ะ <laughs> พระอาจารย์กะไม่ถูก ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
ได้ภาพหลุดแล้ว
สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจตั้งกายให้ตรง ตั้งกายให้ตรงไม่นั่งหลังงอ ไม่นั่งคอเอียง คนดีทำง่าย คนชั่วทำยาก ง่าย คนดีทำยาก สำรวมกาย 1 นาทีสุดท้ายให้ตั้งใจ ใครที่ยัง พระเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล นี้แผ่ไป ถึงบิดา มารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วม ทำงาน
ว่าแป๊บนึง อาจารย์จอร์จครับ อาจารย์จอร์จครับ
แป๊บนึง แต่ผมบอกให้เป็นภาษา ตามสุภาษิตที่มาไหนเราจะเอาตัวไหน กัลยาณกาลีอ่ะดู ไหน
เขียนเดี๋ยวหมดชั่วโมง10ทำไม ให้รีบเขียน ใครยังงงสงสัยเขียนไม่ออกนึกไม่ออก ยกมือถามพระอาจารย์
แต่เราก็สอนได้คนที่ได้ภาษาไทยก็สอน
มาส่ง มา
ให้ละทิ้งความดีที่เคยทำจัดเข้าในประธานข้อใด ข้อนี้ตอบ ต่อไหม ไม่โอเคมีคนตอบไหม
โอเคครับ 11740031นะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
เดินได้ไปเลย สวัสดีลูก รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ทบทวนความรู้ทบทวนบทเรียนในวันนี้นะครับ เดินได้ แถวสี่ยืน ดีมากเลย